รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัสครับ คู่ต่อสู้ของเรานะฮะที่ลงมานะครับเพื่อที่จะสกัด Air Carrier X Inverter Plus ไปจากคุณการก็คือคุณบอสอาจจะต้องมีการปรับตัวเล็กน้อยนะครับผมบอกว่ามั่นใจว่าจะสามารถล้มแชมป์ได้แต่ตอนนี้โดนแชมป์ตีกลับไป 10,000 ต่อ 6,000 อยู่ตอนนี้คุณบอสกำลังตามอยู่และต้องเป็นฝ่ายสู้ด้วยสู้เท่าไหร่ครับคุณบอส
1,000 ก่อนครับ
1,000 ก่อนมาครับรวมเป็น 2,000 ตรงกลาง 2,000 ตรงกลางนะครับถ้าดึงกลับไปได้ก็ยังไม่เสมอนะครับบอสแต่ว่าจะตามขึ้นมาเป็น
ครับ
7,000 ต่อ 9,000 2,000 ตรงกลาง ดาวินชี่ขอ 2 พยางค์ 2 พยางค์รหัสภาพมาครับ
ถ้อยคำครับ
ถ้อยคำถูกต้องครับบอสครับ ภาพแรกเป็นการเข้าเกียร์นะฮะทำให้เราเห็นว่าไฟสีแดงติดอยู่ที่ตัว R หรือตัว reverse หรือเกียร์ถอยนั่นเองถอยใส่ไม้โทจากภาพที่2ไปเป็นถ้อยและภาพที่3รำอยู่ดีๆนะครับผมรอเรือเปลี่ยนเป็นคอควายซะงั้นก็เลยกลายเป็นถ้อยคำ 7,000 ต่อ 9,000 ครับ เอาละครับคุณการ สู้เท่าไหร่ครับ
2,000 ค่ะ
2,000 มาครับรวมเป็น 4,000 ตรงกลาง 4,000 ตรงกลางทีนี้ล่ะคุณบอสถ้าคุณบอสดึงไปได้อีกสลับที่กันเลย คุณขึ้นนำแทน 9,000 ต่อ 7,000 4,000 ตรงกลางครับดาวินชี่ขอ 3 พยางค์ 3 พยางค์รหัสภาพมาครับ 5 4 3 2มันเป็นการถอดรหัสที่ค่อนข้างซับซ้อน นะครับเพราะว่าภาพแรกเป็นภาพของพ่อแม่ลูกนะครับผมภรรยาผม แล้วก็ลูกของผมที่ชื่อโพ แต่ว่าลูกศรชี้ไปที่คุณแอนซึ่งเป็นแม่โพ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่คนว่ารู้จักชื่อลูกผมหรือเปล่า <laughs> เพราะลูกผมชื่อโพและภาพที่สองนสพหนังสือพิมพ์แต่ว่า ตัด นอนหนูออกไปก็เหลือแต่สพเป็นแม่โพศพครับผม Davinci ขอคืน 4,000 เลยทำให้ตอนนี้นะแชมป์ของเราเหลืออยู่ 7,000 นะครับส่วนคุณบอสและคู่ต่อสู้เหลือ 5,000 สู้กันมาครับคนละ 2,000 ตรงกลาง 4,000 ตรงกลางตอนนี้ถ้าเกิดคุณบอสได้ไปนะครับก็ขึ้นนำทันทีขึ้นเป็น 7,000 ต่อ 5,000 แต่ถ้าไม่ได้คุณบอส ยุ่งละ อยู่ในโซนอันตรายแบบเต็มๆเพราะคุณเหลืออยู่แค่ 3,000 เท่านั้นเอง 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
เส้นขนเหนือปากของแมลง เส้นขนเหนือปากของแมลง
คุณการครับ
นักบวชค่ะ
นักบวช ถูกต้องครับ เส้นขนเหนือปากนะฮะก็คือหนวดนั่นเอง ของแมลงแมลงก็คือภาษาอังกฤษเรียกว่าบัคนะฮะหนวดบัค นักบวช 9,000 ต่อ 3,000 ครับ ดูเหมือนว่าหนทางของการที่จะได้แอร์ใกล้เข้ามาทุกทีสำหรับคุณการแต่คุณบอส 3,000 มันอาจจะฟังดูเหมือนเหลือน้อยแต่จริงทำอะไรได้เยอะมาก
ครับ
คุณการครับสีขาวหรือสีดำนะฮะ
ขาวค่ะ
สีขาวนะครับโอเคแล้วบอสถ้าได้แอร์เอาสีอะไรฮะ
สีขาวเหมือนกันครับ
สีขาวเอ้ยมีแต่คนชอบสีขาวนะครับ เอาล่ะบอสครับ 3,000 ฮะสู้เท่าไหร่ครับ
1,000ก่อนครับ
1,000 มาครับรวมเป็น 2,000 ตรงกลาง 2,000 ตรงกลางถ้าบอสดึงกลับไปได้นะครับขึ้นตาม 4,000 ต่อ 8,000 Davinci ขอ3พยางค์3พยางค์รหัสภาพมาครับ 2,000 ตรงกลางถ้าบอสดึงกลับไปได้นะครับขึ้นตาม 4,000 ต่อ 8,000 Davinci ขอ3พยางค์3พยางค์รหัสภาพมาครับ
เบอร์5กดแล้วค่ะ
คุณการครับ
ผีตาโขน
ผีตาโขนถูกต้องครับผม ภาพแรกคือเลข13นะครับแต่ว่าภาพที่สองก็บอกให้หมุน90องศากลายเป็นอักษรไทยเลยอ่านว่าผีและภาพที่3ชี้ไปที่ตาของโอก็ตาแล้วก็เอาโอตั้งไว้แล้วคำว่าขนมาใส่ก็เป็นโขนผีตาโขน 10,000 ต่อ 2,000 ครับ เชียร์สังเกตไหมว่าคุณการเริ่มเร็วขึ้นเร็วขึ้น
จริงๆ 13แล้วกลับ90องศานี่ก็ไม่ใช่ว่าจะถอดกันง่ายๆนะคุณการถอดรหัสอันนี้ได้นี่คือสุดยอดมากเลยนะคะ
ใช่แล้วก็ใช้เวลาไปไม่เท่าไหร่เองแล้วที่สำคัญเธอเริ่มถอดรหัสได้เร็วขึ้นด้วยแล้วจังหวะ step ของการไปกดผมว่าก็อยู่ตัวแล้วรู้ step แล้วว่าไปยังไงแล้วถึงจะไปได้ไว
ค่ะ
ไม่แพ้คนตัวสูงหรือคนที่มีช่วงที่ยาวกว่าเรา บอสครับ
ครับ
เหลือ 2,000 แบ่งไหมหรือจะวัด
แบ่งครับ แบ่งครับ
แบ่งนะมาครับรวมกันเป็น 2,000 ตรงกลาง Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสภาพมาครับ การครับ
โฟโต้ค่ะ
ถูกต้องครับผม ภาพแรกภาพของคุณพีเสดิร์ดก็เอาตัว P ตั้งไว้ภาพที่สอง ร้อนเหลือเกินก็ hot P H O T นะฮะและใส่ O สุดท้ายเข้าไป อ่านว่า photo หรือแปลเป็นไทยรูปถ่ายได้เหมือนกัน 11,000 ต่อ 1,000 ครับ เอาใจช่วยคุณบอสนะครับเอาใจช่วยอยู่ แบ่งเล่นไม่ได้แล้วคุณบอส
ครับ
หมดหน้าตักแต่ไม่ได้หมดโอกาส พร้อมไหมฮะ
ไหวครับ สู้ครับ
สู้ครับมาหมดหน้าตักคุณบอสครับ 2,000 ตรงกลาง โอกาสสุดท้ายของคุณบอสจะอยู่ต่อหรือไปถ้าอยู่ก็ต้องทำให้ได้อีกข้อหนึ่งติดๆนะครับแต่เรามาโฟกัสที่ข้อนี้ก่อนสมาธิครับมือที่โพเดียมตาที่จอหูรอฟัง ดาวินชีขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสภาพมาครับ จำไม่ได้ว่า ถัดจากไม้เอกคือวรรณยุกต์อะไร เชิญครับคุณการครับ
ปลาบปลื้มค่ะ
ปราบปลื้ม ถูกต้องครับผม ภาพแรกคือภาพของปลาอันนี้ไม่ใช่ปอปลาแต่ปลาเลยปลาไปใส่นะครับ บอใบไม้ก็เป็นปราบและภาพที่3สิอันนี้ปลาเราใช้แค่ปอปลานะครับแต่เด็กคนนี้ก็บอกจำไม่ได้นะฮะว่าถัดจากไม้เอกคือวรรณยุกต์อะไรก็คือลืมแล้วก็ไม่โทรเป็นปลื้มปราบปลื้ม ปิดจ็อบแชมป์สมัยที่5พร้อมกับเงินรางวัลสะสมอีก 12,000 บาทครับ และแน่นอนที่สุดครับ Air Carrier X Inverter Plus Air รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Carrier ตกเป็นของคุณการสีขาวรับไปเลย และขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะครับให้กับคุณบอสครับวันนี้กลับไปพร้อมกับเงินสตีล 2,000 บาทครับ
ขอบคุณค่ะ
5 สมัยแล้วได้แอร์แล้วเงินก็สะสมไปอีก 12,000 ตอนนี้รวมทั้งสิ้น 46,000 บาทบวกบวกครับผม บวกบวกเพราะได้แอร์ไปด้วย
พร้อมไปต่อเลยไหมคะคุณการคะ
พร้อมมากค่ะ
ตอนนี้กำลังใจดีแล้วเนาะได้แอร์แล้วเนาะแต่ว่าหนทางของการเป็นแชมป์ยังต้องดำเนินต่อไปนะคะใครคือคู่ต่อสู้คนต่อไปแรนดอมกันเลยค่ะ เบอร์ 12 จูเนียร์นะคะ
เบอร์ 12 ครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อจูเนียร์ค่ะ
ค่ะ เป็นคนที่มีกฎสติยังไม่ได้ตอบเลยตอนนี้ต้องลงไปสู้แล้วนะลูก
ใช่ ค่ะ
พร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
โอเคสู้ๆค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
ว่างงานค่ะเพิ่งจบใหม่ค่ะ
เพิ่งจบมา
ใช่ค่ะ
ก็เลยเรียกว่าว่างงานได้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับก็ไม่เป็นไรวันนี้เราสามารถมาหารายได้ให้กับตัวเองได้กับ Davinci แถมไม่พอโค่นแชมป์ได้ 5 สมัยแรก Air Carrier X Inverter Plus Air รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Carrier รอคุณอยู่ Plus มากมายไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันต่างๆนะครับผมรวมถึง Plus ในการดีไซน์รูปโฉมใหม่ให้ดูสวยหรูและยังสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นสีขาวหรือว่าสีดำนะครับที่สุด limited และข่าวดีสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านและพวกเราทุกคนที่กำลังคิดอยากจะหาซื้อแอร์ใหม่เปลี่ยนอยู่เพราะช่วงนี้ร้อนเหลือเกินนะครับข่าวดีสุดๆเพราะว่าทาง Air Carrier เขาเปิดตัวแคมเปญร้อนนี้ฟรีค่าไฟคุณจะได้รับนะครับผมค่าไฟฟรีถึง2เดือนเลยทีเดียวเมื่อคุณเลือกซื้อ Air Carrier รุ่น X Inverter Plus เริ่มตั้งแต่ 1 เมษายนนี้ถึง 15 พฤษภาคม 2564 นี้เท่านั้นครับ ยังไม่ได้ steal มาสำหรับคุณจูเนียร์
ใช่ค่ะ
ได้กดไปบ้างแต่ไปไม่ถึง
ใช่ค่ะ
ลงมาแล้วก็ต้องทำให้เต็มที่แล้วตอนนี้แชมป์ของเราคุณการ1/4ของเส้นทางแล้วนะครับ1/4ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเหลืออีกแค่15สมัยพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมดาวินชีใส่ให้คนละหมื่นครับและสู้กันมาคนละ 2,000 ตรงกลาง 4,000 ตรงกลางดาวินชีขอ3พยางค์3พยางค์รหัสภาพมาครับ จูเนียร์ครับ
ยูนิคอร์น
ยูนิคอร์นถูกต้องครับผม ภาพแรกนะฮะอูนินะครับ UNI ไข่หอยเม่นนั่นเองส่วนภาพที่2ข้าวโพดหรือ corn C O R N นะครับผมยูนิคอร์นนะครับแต่ว่าออกเสียงให้ถูกก็ยูนิคอร์นนำไปก่อนครับ 12,000 ต่อ 8,000 ครับ 8,000 ต่อ 12,000 ครับคุณการครับ
2,000ก่อนค่ะ
2,000 นะฮะมาครับรวมเป็น 4,000 ตรงกลาง 4,000 ตรงกลางโอกาสตีเสมอของคุณการแชมป์ของเรานะครับ Davinci ขอ3พยางค์3พยางค์รหัสภาพมาครับ4,000 ตรงกลางโอกาสตีเสมอของคุณการแชมป์ของเรานะครับ Davinci ขอ3พยางค์3พยางค์รหัสภาพมาครับ จูเนียร์อีกครั้งครับตอบครับ
วางตัวดีค่ะ
วางตัวดี ถูกต้องครับ ภาพแรกนะฮะเป็นภาพของน้องวีนะฮะวีโอเลตนะครับก็วีภาพที่สองนะฮะน้องดาแต่เขาวงไว้ที่ตัวของดาก็เป็นวีตัวดาใส่งองูจากภาพสุดท้ายเข้าไปเป็นวีตัวดางวางตัวดี 14,000 ต่อ 6,000 ครับ เกิดอะไรขึ้นครับคุณการ ได้แอร์ไปปุ๊บ พอแล้วเหรอครับ
ยังค่ะยัง
ยังใช่ไหม
ยังค่ะ
ยังใช่ไหมซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นโอกาสที่คุณจะต้องพูดว่ายังและหยุดไว้ให้ได้เพราะว่าคุณจูเนียร์นะครับผมขึ้นนำแล้ว 14,000 ต่อ 6,000 และที่สำคัญยังมีเงินให้เก็บรักษาเยอะมากเลยทีเดียวเพราะว่าอยู่ครบถึง 20,000 นะครับบนกระดาน อีกครั้งครับ 6,000 ต่อ 14,000 ครับแชมป์สู้เท่าไหร่ครับ
2,000ค่ะ
2,000 นะฮะมาครับรวมเป็น 4,000 ตรงกลาง ถ้าดึงกลับไปได้นะครับจะขึ้นตามที่ 8,000 ต่อ 12,000 หรือน้องจูเนียร์นะฮะจะนำโด่งไปถึง 16,000 ต่อ 4,000 หรือเปล่า Davinci ขอ 4 พยางค์ 4 พยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณการครับ
ลดลาวาศอก
ถูกต้องครับผม ภาพแรกนะครับเป็นภาพของป้ายเซลล์หรือบอกว่าลด ราคาภาพที่สอง สอสาราไปใส่คำว่าอกก็เป็นศอกแต่อยู่ดีเขาบอกว่า คอควายจากคำว่าราคาเปลี่ยนเป็น วอแหวนเป็นราวานั่นเอง ลดราวา ศอก 8,000 ต่อ 12,000 ครับ
โอ้คุณเจนี่กด2รอบแต่ไม่ได้ตอบอีกแล้วนะคะกดต่อไปนะคะ
ใช่ ยังอยู่ครบทั้ง 20,000 เลยนะครับน่าสนใจมากๆสำหรับคู่นี้นะฮะไม่ได้ปล่อยให้เงินหลุดไปไหนเลยเรามาดูกันต่อครับว่าน้องจูเนียร์จะสู้เท่าไหร่ 12,000 ต่อ 8,000 ค่ะ
2,000ก่อนค่ะ
2,000 ก่อนด้วยนะ มารวมเป็น 4,000 ตรงกลาง 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ 3 พยางค์ 3 พยางค์ รหัสภาพมาครับ แชมป์ครับ
ผักกาดหอม
ผักกาดหอม ถูกต้องครับ ภาพแรกเป็นภาพของการผลักนะฮะภาพที่สองกาดอเด็กก็กลายเป็นกาดเด็กทำอะไรเด็กกำลังหอมอยู่ผลักกาดหอมออกเสียงให้ถูกผักกาดหอมกลับมาเสมอกันที่ 10,000 ครับเริ่มใหม่
คุณตุลไม่ได้ตอบอีกแล้ว
โอ้คู่นี้ สูสีจริงๆเริ่มกันใหม่ น้องจูเนียร์เป็นฝ่ายสู้สู้เท่าไหร่ครับ
1,000ค่ะ
ขอ 1,000 ก่อนเลยนะทีนี้ว่า รวมเป็น 2,000 ตรงกลาง 2,000 ตรงกลางนะครับใครได้ไปก็ขึ้นนำละทีนี้เพราะว่าเสมอกันอยู่ Davinci ขอ3พยางค์3พยางค์ รหัสภาพมาครับ
ไม่มีใครใช้สิทธิ์ค่ะ
ไม่มีใครใช้สิทธิ์ภาพแรกนะครับผมเป็นภาพของใบหน้านะครับผมซึ่งมีหน้าทั้งหมด6หน้าภาพที่2มาอีก4หน้ารวมกันเป็น10หน้านะฮะภาพที่3เป็นภาพของยี่เป็งแต่ว่าเป็งหายไปเหลือแต่ยี่แล้วไปนับมืออีกทีในภาพสุดท้ายทั้งหมด10มือ10หน้า20มือหมายถึงตัวละครที่ชื่อว่า
ทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์นั่นเอง Davinci ขอคืน 2,000 ครับ ถือว่าน้องจูเนียร์ sense ดีมากนะครับที่สู้มาแค่1,000 เดียว นะครับผมแต่นั่นแหละพอปล่อยหลุดไปปุ๊บ ก็ต้องสู้กันมาแบบอัตโนมัติแต่ยังไม่ต้องเรายังอยู่ด้วยกันอีกไปยาวๆเพราะวันนี้หมดเวลาแล้วครับและเดี๋ยวค่อยกลับมาเชียร์แชมป์การและน้องจูเนียร์กันใหม่นะครับวันนี้ผมและทุกคนลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ